นี่ไม่ใช่ขบวนเดินแฟชั่น แต่นี่คือขบวนทหารหญิงจาก 8 ประเทศ ที่เดินพาเหรดแบบสวย สง่า และโคตรเป๊ะ ประเทศไหนเดินแล้วคุณต้องทึ่ง 1. รัสเซีย ขบวนทหารหญิงจากรัสเซียขึ้นชื่อเรื่องความสง่างามและมีพลัง เดินอย่างมั่นใจในชุดเต็มยศ นี่แหละความสวยแบบแข็งแกร่งที่แท้จริง 2. เกาหลีเหนือ ทหารหญิงเกาหลีเหนือใส่ส้นสูงเดินสวนสนามแบบไม่มีหลุดจังหวะ เดินเป๊ะ เดินพร้อมกันราวกับเครื่องจักร แค่ได้ยินเสียงเท้าก็ขนลุกแล้ว 3. จีน นี่คือทหารหญิงจีนกับระเบียบที่แม่นยำระดับมิลลิเมตร จังหวะเดินของเธอไม่มีพลาด แสดงถึงวินัยแบบฉบับมหาอำนาจเอเชีย 4. เวียดนาม ทหารหญิงเวียดนามในชุดสีเขียว เดินอย่างมั่นใจและเป็นระเบียบ เรียบง่ายแต่มีพลัง เดินทีเดียว ใจคนดูสะเทือน 5. คาซัคสถาน ทหารหญิงจากคาซัคสถาน มีทั้งความสง่างามแบบยุโรปตะวันออก และความดุดันแบบทหารจริง สายตาเธอบอกเลยว่าห้ามประมาท 6. ยูเครน ยูเครนอาจอยู่ในสงคราม แต่ทหารหญิงยังเดินพาเหรดอย่างสง่างาม ชุดสีน้ำเงินทอง สะท้อนความภาคภูมิใจของชาติ 7. อินเดีย ทหารหญิงอินเดียเดินสวนสนามพร้อมดนตรีชาติ ท่าทางเธอแข็งแรง สายตาเด็ดขาด แสดงพลังหญิงที่ไม่มีใครกล้าดูถูก 8. เบลารุส ขบวนพาเหรดของทหารหญิงเบลารุส คือการรวมระหว่างวินัยกับความสง่า ทุกฝีเท้าเดินตามจังหวะเดียวกันอย่างไร้ที่ติ